พระอุปคุตในงานนมัสการพระธาตุพนม ทำไมต้องอัญเชิญขึ้นมาจากแม่น้ำโขง
สวัสดีค่ะ วันนี้มรุกขจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับพิธีอัญเชิญพระอุปคุตที่งานนมัสการองค์พระธาตุพนมว่ามีความเป็นมายังไงทำไมถึงต้องอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นมา มรุกขมาหาคำตอบให้ทุกท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมนายประหัตมันตะข้าราชการบำนาญครูภูมิปัญญาไทยด้านปรัชญาศาสนาและประเพณีทำไมเราต้องอัญเชิญพระอุปคุตสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชได้รวบรวมพระบรมสารีริกธาตุพญามารจะมาก่อวินาศกรรมพระรูปเดียวที่ปราบพญามารคือพระอุปคุตพอนำเข้ามาในอาณาจักรไทยจึงมีความเชื่อว่างานสำคัญงานใหญ่ๆต้องมีการอัญเชิญพระอุปคุตพระอุปคุตนี่ถ้าใครได้ตักบาตรกับท่านจะมีโชคลาภและก็ยังรักษาความปลอดภัย
เอาไว้ในน้ำโขงกี่วันคะก่อนที่จะแบบอัญเชิญท่านขึ้นมา
บางทีก็คืนหนึ่งก่อนงานหรือไม่ก็ตอนเช้าไม่ได้ไปนานเพราะกลัวหาย
ค่ะ หลังจากที่อัญเชิญท่านขึ้นมาได้นำท่านมาประดิษฐานไว้ที่ไหนคะ
ประดิษฐานไว้ที่พระวิหารหอพระแก้วนะครับ
สามารถแต่งกายยังไงมาร่วมงานพิธีอัญเชิญได้บ้างคะ
ใส่ชุดปฏิบัติธรรมชุดขาวจะแต่งตัวสวยงาม
ถ้าเป็นชุดจากมรุกขอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ครับได้ครับ
ขอขอบคุณท่านนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับพระอุปคุตค่ะ
ครับ